มันเป็นเชลยสวนปาล์มนะครับสามตัวนะครับเดินมา โอ้มายกฝูงเลยครับ
สวัสดีครับผมเจมส์ไก่ป่านะครับช่องของผมนะครับเป็นช่องที่เกี่ยวกับความรู้เรื่องการเลี้ยงไก่การฝึกไก่ป่าการเลี้ยงไก่ป่านะครับช่องของผมนะครับไม่ได้เป็นช่องที่เกี่ยวกับการทำร้ายสัตว์แต่อย่างใดแต่ช่องของผมครับเป็นช่องที่เกี่ยวกับความรู้อยากให้เพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับโอเคครับไปดูคลิปเลย เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดไปที่กระดิ่งแล้วก็เลือกตัวข้างบนสุดนะครับแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับมันกำลังเดินเข้ามาอยู่ คือในป่านี้นะครับเป็นป่าแต่ว่าไม่ไม่ใช่เป็นป่าธรรมชาตินะครับเป็นป่าต้นปาล์มนะครับที่ว่าชาวบ้านเขาก็ปลูกกันอยู่ มันจะมีไก่อยู่เป็นฝูงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองสังเกตดูในคลิปนะครับ แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเชลยสีนะครับสีดอกหมากนะครับคือผมต้องขอบอกก่อนว่าใน แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาจะเรียกไม่เหมือนกันครับ เห็นไหมครับจะมีไก่ป่าวิ่งไปมาอยู่นั่นคือไก่ป่าทั้งหมดเลยนะครับที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับ แต่ในโซนภาคกลางนะครับบางทีสีนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าสีหวายเนาะ บางทีเขาเรียกว่าเป็นสีเบญจรงค์นะแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าจะเรียกอะไรเนาะแต่ผมคิดว่ามันคือ สีพวกสีหวายอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ สีดอกหมากเนี่ยคือ เอ่อจะ ก็น่าจะเรียกได้นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับบางทีแต่ละจังหวัดเนี่ย การเรียกหรือการเรียกตัวไก่เนี่ยหรือว่าเรียกสีไก่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากยกเว้นแบบเอ่อไก่สีขาวก็อาจจะสีชีประมาณนี้นี่คือยังยังยังอยู่ในเกณฑ์ที่เดียวกันอยู่นะครับแต่เหมือนผมเนี่ยจังหวัดพัทลุงเนี่ยบางทีสีดอกหมากเนี่ยที่อื่นนะครับเขาเรียกว่าเอ่อ เอ่อสีสี คือเขาจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับผมไม่ไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันเนาะ เอาเป็นว่าดูคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไม่อยากตัดคลิปอะไรเยอะนะพยายามเล่าให้ให้กับเพื่อนๆเนี่ยเข้าใจนะครับ คือบริเวณที่มีลูกไก่เดินอยู่คือก็จะมีคืนปักอยู่นะครับ ลูกไก่เนี่ยเขาจะไม่กล้าเข้านะครับ แต่มันเหมือนว่าไอ้ไก่เชลยตัวนี้มันมันห่วงตัวเมียด้วยครับเพราะว่าจะมีตัวเมียแล้วก็ลูกไก่ตัวผู้นะครับมาอยู่ด้วยใกล้ๆเขาน่าจะเป็นจ่าฝูงอยู่ในในละแวก บริเวณนี้นะครับ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินนะครับคือเป็นเสียงที่พากย์นะครับแต่ว่ากล้องเนี่ยได้มีการตั้งไว้เนาะ ถ้าหากว่าภาพมันไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยครับ เห็นไหมครับลูกไก่มาไกลๆนะครับมาอีกสองตัวนะเดินมา มันเป็นเชลยสวนปาล์มนะครับสามตัวนะครับเดินมา โอ้มายกฝูงเลยครับ คือเชลยมันอ่อนด้วยครับมันก็เลยแบบไม่ค่อยเข้าตะครุบเท่าไหร่นะครับ คลิปเนี่ยมันจะนานกว่านี้นะครับแต่ว่า ได้ทำการตัดต่อนะครับ มันไก่เฉลยเริ่มเจ็บตัวแล้วครับ แต่เฉลยนะครับน่าจะระแวงคนด้วยนะครับเพราะจะมีแบบเอ่อซึ่งผมผมต้องขอเล่าก่อนว่านะครับในสวนปาล์มเนี่ยเขาจะมีแบบคนมาเอ่อ เข้ามาทำสวนอยู่เป็นประจำนะครับบางทีเนี่ยแบบไก่ป่าก็จะวิ่งเตลิดเปิดเปิงกันหมดนะครับ เดี๋ยวเฉลยจะไปติดคืนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับจะจะไม่ได้ลงตอนที่แบบจับไก่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันก็จะเสี่ยงติดเหลืองได้เนาะ อ่าโอเคครับไก่ติดแล้วครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะคลิปนี้ผมก็จะแบบพยายามที่จะไม่ตัดเสียงออกเนาะพยายามให้เพื่อนๆเนี่ยอินไปกับผมด้วยว่าเวลาผมเอ่อนั่งทำคลิปผมนั่งดูคลิปเนี่ยเอ่อมันจะคลิปมันจะเป็นแบบไหนจะมีการผิดพลาดตรงไหนบ้างเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าทุกคนคงจะชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ